ลองมาดู ห้า สัญญาณที่บอกว่ากำลังจะถูกยืมเงิน บางคนรู้จักมานาน แต่ไม่เคยทัก ไม่เคยถาม อยู่ๆวันหนึ่งเริ่มทักทาย เริ่มมาตีสนิท จำไว้นะครับ ถ้ามาทรงนี้มีโอกาสที่จะยืมเงินเราแน่นอน ลองมาดู ห้า step ที่พวกเขาชอบใช้กัน หนึ่ง. อยู่ๆทำดีกับเราเกินปกติ ทั้งที่เมื่อก่อนหายไปไม่เคยโผล่มา สอง. เริ่มชวนคุยเรื่องความลำบาก ชีวิตติดขัดเพื่อปูทางให้สงสาร สาม. มักพูดคำว่า เดี๋ยวคืนแน่นอน ทั้งที่ยังไม่ได้ยืมเลย สี่. ทำให้เรารู้สึกผิดถ้าไม่ช่วย ทั้งที่มันคือสิทธิเรา ห้า. พยายามสร้างบรรยากาศกดดัน ให้ตอบตกลงเร็วที่สุด จำไว้นะครับ เราช่วยเท่าที่ช่วยได้ แต่อย่าเกินตัว จะเสือมช่วยใคร เราต้องเลือกคนให้ดี จำไว้ คนที่รักเราจริง จะไม่ทำให้เราลำบากใจเพราะเงิน